สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่าหลังจากที่ห่างหายกันมานานพอสมควรนะครับเป็นระยะเวลา 2-3 เดือนเลยที่ผมไม่ได้เข้าป่านะครับสาเหตุนะฮะเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุทางรถมอไซค์นะฮะก็อย่างที่พี่ๆรู้กันนะครับผมทำคลิปมาอวยพรวันปีใหม่แล้ววันนี้นะฮะผมจะมาพูดคุยกับพี่ๆนะครับเผอิญเนี่ยในระหว่างที่ผมพักรักษาตัวนะครับแล้วไม่ค่อยได้ลงคลิปนะผมก็ไปเจอคอมเมนต์พี่ๆนะครับอยู่คอมเมนต์ท่านหนึ่งนะฮะที่ถามว่าเอ๊ะ JPC ไม่ได้เดินป่าเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะแต่อยากจะให้มาพูดคุยมาทักทายพี่และสิ่งสำคัญมาแนะนำนะฮะเครื่องรางของขลังนะครับที่ JPC เนี่ยพกหรือว่าติดตัวนะครับในการเข้าป่าเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ได้โอกาสพอดีนะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนี้ไปพร้อมกันนะครับพูดถึงการเข้าป่าคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับ พี่ๆดูผ่านทาง YouTube หรือว่าทางช่องทางต่างๆเนี่ยอาจจะเห็นว่าเอ๊ะ JPC ก็เข้าไปคนเดียวง่ายๆสบายนะครับไม่มีอะไรกลับออกมาได้แต่ผมอยากให้พี่นะครับลองนึกถึงความเป็นจริงเวลาผมเดินเข้าไปคนเดียวมันวังเวงมากนะฮะได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีดเสียงสัตว์ความเงียบนะฮะเสียงใบไผ่เนี่ยยอดไผ่ลู่ลมนะฮะเป็นเสียงแว่วเสียงต่างๆเนาะซึ่งมันทำให้จิตใจเราเนี่ยจิตใจผมเนี่ยนะครับตกต่ำพอสมควรนะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับไม่ว่าเราจะมีประสบการณ์เดินป่ามาจากไหนหรือว่ามีระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับผมเดินป่ามาประมาณ3 จะ 4 ปีแล้ว ก็ยังยอมรับตัวเองนะว่าจิตใจยังไม่แข็งพอยังไม่สามารถที่จะเดินดุ่มๆเข้าไปในป่าแบบโจ้งจ้างโดยไม่กลัวอะไรนะครับ ก็ยังกลัวๆอยู่แต่ถามว่าจากจุดเริ่มต้นนะปัจจุบันเนี่ยผมเกิน 50% นะครับตอนนี้เนาะแล้วย้อนมานะครับว่าการเดินป่าคนเดียวเนี่ยผมเอาอะไรมาให้ขวัญและกำลังใจทำให้สติแล้วก็ร่างกายผมเนี่ยกลับมาใช้งานได้ดีแล้วก็สามารถควบคุมได้นะครับพูดง่ายๆคือเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยมีสตินะครับไม่วิ่งหรือว่าไม่โวกเวกโวยวายนะครับจนแบบพาตัวเองเนี่ยไปตายเนาะเพราะมันมีเคสอยู่บางคนเนี่ยตกใจนะวิ่งไปชนตอไม้นะครับเสียบเข้าพุงก็มีนะตอไม้จริงๆนะครับตอไม้โคตรแหลมนะครับในผืนป่านะครับบางทีพวกแก่นไม้เนี่ยปลวกมันกินนะเหลือแต่หาตอนะเรียวๆเลยครับเหมือนใครเอามีดมาถากไว้เลยนะนี่ก็คือสาเหตุนะว่าทำไมเนี่ยผมจะต้องหาเครื่องรางนะครับมาติดตัวเนาะแล้วเครื่องรางในวันนี้เนี่ยที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือหนึ่งในสิ่งเนี่ยที่ผมได้มาจากคนเฒ่าคนแก่นะครับวิธีการได้มาเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ทุกท่านดูนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้เพราะว่าตอนนี้ ผมอยู่ พื้นที่มืดนะครับนี่นะ ประมาณนี้เลยโค้งงอนเลยครับสวยงามเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นเขี้ยวหมูตันนะครับ หรือว่าทางความเชื่อเนี่ยมีฤทธิ์ในตัวนะครับโดยไม่ต้องปลุกเสกนะ โดยไม่ต้องปลุกเสกเลยครับคือมีอาถรรพ์ที่ผมได้มาเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ไปฆ่าหมูนะครับหรือว่าไม่ได้ไปดักหมูหรือว่าไปยิงหมูนะครับอันนี้ได้มาโดยบังเอิญนะครับคนเฒ่าคนแก่คนนี้ก็คือจริงๆเขาเป็นพรานมาก่อนเนาะได้มาจากพ่อนะครับโดยที่ เขาเนี่ยไปช่วยพ่อนะครับขนฟืนขนอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยฟืนเนี่ยคือสิ่งจำเป็นจริงๆนะครับไม่มีแก๊สหุงต้มไม่มี เตาแก๊สอะไรแบบนี้เนาะเหมือนสมัยนี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องไปหาฟืนในป่านะครับนี่คือเรื่องจริงเนาะไปหาฟืนในป่าไอ้พวกไม้ที่มันล้มนะครับเขาก็ไปยกไปตัดมานะครับแล้วก็มัดมัดมัดนะครับแล้วก็ยกมาปรากฏว่าในระหว่างที่เขากำลังจะเอาฟืนเนี่ยครับเผาไฟเนาะเพื่อที่จะหุงข้าวอะไรต่างๆนานาเนาะปรากฏว่าไปเจอเขี้ยวหมูตันนะครับเนี่ยฝังอยู่นะครับในไม้นะครับในไม้นะเขาก็บอกผมมาแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเจอเขี้ยวหมูตันเนี่ยให้ดูว่าข้างในเนี่ยตันจริงเปล่านะครับเนาะอันนี้เนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยก็มีลักษณะตันแล้วก็มีน้ำหนักในตัวนะครับขอบผิวเนี่ยก็จะสากๆนิดนึงนะครับลักษณะจะเหมือนเทียนไขเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้กันเนาะประมาณนี้พอเขาเห็นเนี่ยครับเขาก็ดึงออกมานะดึงออกมาแล้วพ่อเขาบอกว่าเนี่ยเป็นเขี้ยวหมูตันนะครับ เวลาหมูโทนนะครับหรือว่าพญาหมูเนี่ยชอบอาศัยอยู่ในถ้ำเนี่ย ก็ได้มา ทิ่มเขี้ยวไว้หักไว้นะครับแล้วก็ได้ลาโลกหรือว่าเสียชีวิตอะไรประมาณนี้มันแก่ชราอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จำไม่ค่อยได้นะแต่จับใจความได้คร่าวๆคือพญาหมูเนี่ยทิ่มเขี้ยวเข้าไปในไม้นะครับเนาะแล้วก็จนได้เขี้ยวหมูตันตัวนี้มานะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะผมก็ไม่ได้ไปซักรายละเอียดนะครับคนเฒ่าคนแก่ซะมากมายนะเพราะผมก็เกรงใจเขานะครับเราก็ อยู่ที่ใจเรานะว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับละไว้ในฐานที่เข้าใจถ้าเราทำดีเราก็ได้ดีถ้าเราทำชั่วเราก็ได้ชั่วนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับพี่ๆนะนี่คือเรื่องราวที่ผมได้มานะของเขี้ยวหมูตันแล้วเขาบอกว่ายิงไม่เข้าด้วยนะอันนี้เป็นพุทธคุณนะครับสามารถป้องกันระเบิดป้องกันปืนได้อันนี้ผมละไว้ในฐานที่เข้าใจถามว่า JPC อยากจะพิสูจน์ไหมไม่นะครับส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อแล้วผมก็พยายามพกติดตัวไปในป่านะครับเพื่อที่จะป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะส่วนสิ่งที่มองเห็นพวก อาวุธปืนหรือว่าอะไรที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยผมก็ 50-50 เนาะ50-50 แต่สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยส่วนตัวผมเชื่อนะเพราะว่าเคยผ่านการเดินป่าบางครั้งเนี่ยผมทะลึ่งนะครับไปนอนบนต้นไทรบ้างนะครับไปนอนบนพื้นที่ที่มันไม่สมควรนอนนะครับตอนนั้นเนี่ยยังใหม่ป่าอยู่นะฮะยังไม่ค่อยรู้ภาษามากแต่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วผ่านมาได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยสนใจนะครับเขี้ยวหมูตันแบบนี้นะครับผมอยากจะให้ใช้วิจารณญาณแล้วก็ดูดีๆนะเพราะว่าของปลอมมันมีนะของปลอมมันมีจริงๆถ้าเขาเล่นกันเนี่ยเขาไปลนไฟนะเห็นไหมไฟเนี้ยลนเลยนะเพราะบางทีมันเป็นยางบ้างเป็นอะไรบ้างนะครับแต่นี่เนี่ยผ่านการลนไฟมาแล้วนะนี่ ไม่มีว่าจะละลาย ไม่มีว่าจะเหม็นไหม้นะครับอันนี้คือเขี้ยวจริงๆเลย เขี้ยวจริงๆนะครับเขี้ยวหมูตันตันเกือบทั้งเขี้ยวเนาะเป็นอย่างไรบ้างครับพี่ๆนะกับวัตถุมงคลที่ JPC นะครับนำมาแนะนำกันในวันนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเรื่องอิทธิฤทธิ์เรื่องพุทธคุณเรื่องการให้คุณเมตตามหานิยมนะฮะถ้าใครอยากสนใจก็ลองหาไว้นะครับอย่างที่ผมบอกเนาะพยายามดูดีๆเพราะว่าราคาเนี่ยก็แพงพอสมควรนะถ้าพูดตรงๆนะครับการที่ผมบูชามาเนี่ยจริงๆอ่ะเขาจะให้ผมมานะถามว่าทำไมถึงให้มาทำไมถึงให้บูชามาผมบูชามาไม่แพงเลยนะครับคือพรานเนี่ยเขาไม่ได้ใช้นะเขาบอกว่าพอแล้วนะครับคือเขาไม่ได้เข้าป่าแล้วผมจะอธิบายยังไงดีคือเหมือนว่าคนเรานะครับเวลามีเสื้อผ้าใช่ไหมครับเวลาเราซื้อเสื้อผ้าเราอยากได้ไหมได้หลายๆชุดปุ๊บพอนานๆไปเราไม่ได้ใส่แค่5ชุด10ชุดนะครับพรานนี่ก็เหมือนกันนะครับเขาก็ไม่ได้ใช้แล้วเขาก็คิดว่าน่าจะส่งต่อนะครับให้กับใครสักคนหนึ่งที่ชอบเดินป่าแล้วก็รักในการเดินป่านะครับส่วนตัวเนี่ยผมได้มาแล้วก็ดูแลอย่างดีนะครับเนาะผมไปเดินป่าก็จะเก็บไว้พยายามจะเอาถุงพลาสติกนะพันนะครับการรักษานะครับถุงพลาสติกเนี่ยถุงบ้านๆเนี่ยถุงก๊อบแก๊ปเรานะห่อนะครับพันไปนะครับแล้วก็เอาเกลือใส่เข้าไปด้วยนะครับมีเกลือใส่ไปด้วยเอาไว้ใช้งานแล้วก็ของจำเป็นเนี่ยจะอยู่ในนี้หมดเลยพูดง่ายๆนะก็คือจะอยู่ที่เอวด้านซ้ายผมนะฮะจะอยู่ที่เอวด้านซ้ายผมใครไปดูคลิปเก่าลองไปดูได้นะครับเนาะอันนี้คือคร่าวๆนะวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ แล้วก็ขอบคุณนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะที่ยังคอยติดตามนะครับ JPC แล้วก็คอยสนับสนุนนะครับถึงแม้ผมไม่ทำ YouTube นะครับยังไม่มีรายได้นะครับเพราะว่าเจ็บขาเนาะแต่พี่ๆก็ยังสั่งซื้อสินค้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฉายเลื่อยนะครับเสื้อแจ็คเก็ตนะที่ผมใส่แบบนี้นะใส่กันหนาวกันร้อนขี่มอเตอร์ไซค์ได้แล้วก็ของต่างๆนะครับตอนนี้ JPC นะครับก็ได้เอามาขายให้กับพี่ๆท่านใดที่อยากจะสนับสนุนนะครับของที่ผมใช้ก็ลองไปกดลิงก์นะครับคำบรรยายใต้คลิปแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับเป็นการสนับสนุนหรือว่าทักมาใน LINE OA ก็ได้มาพูดคุยกันนะผมคิดว่าในอาทิตย์ถัดไปนะถ้าผม ยังไม่ลงป่านะผมก็จะมาพูดคุยกับพี่ๆแบบนี้นะฮะตามคำแนะนำที่คอมเมนต์หรือว่าพี่ๆท่านใดอยากให้ผมทำอะไรนะก็คอมเมนต์แนะนำกันได้ครับช่วงนี้ก็ยังทำบ้านอยู่นะครับยังไม่เสร็จฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือทาสี มีโอกาสจะถ่ายภาพรวมมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะฮะว่า JPC ถึงไหนแล้วเกี่ยวกับการทำบ้านเพราะมีพี่ๆหลายท่านเนี่ยสนใจแล้วก็สนับสนุนบางส่วนมาด้วยนะครับขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณจากใจนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็ลากันแค่นี้นะครับอากาศค่อนข้างเย็นและก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับเดินทางไปไหนก็ระมัดระวังนะครับเป็นห่วงพี่ๆทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงกับผม JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ